มาแล้วครับคุณลูกค้ารถ Toyota Altis เข้าใหม่ครับ เป็นรุ่นทรงสปอร์ตแบบนี้สวยๆ เดิมๆ จากโรงงานสีขาวมุกครับ มาพร้อมกับชุดแต่งเต็มคันนะใครที่หาอยู่ครับสำหรับรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด เอส อี Sport ปี สองพันสิบสี่ ครับผม ราคาโดนใจแน่นอนไม่ถึง สี่แสน บาทครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบตัวรถครบถ้วนครับ รุ่น หนึ่งจุดแปด ตัว เอส อี Sport เซนเซอร์ด้านท้าย สอง จุดครับ สีขาวมุกรถสวยๆ เดิมๆ จากโรงงาน warranty โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะภายในเป็นโทนสีดำครับ กระจกเป็นออโต้เรียบร้อยแล้วครับ มีระบบ central lock เนี่ยเลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า โลไมล์เดิมไมล์แท้ครับผมตรวจสอบได้เครื่องเล่นวิทยุเดิมโรงงานครับ มาพร้อมกับ Air Auto ครับผม คันนี้เกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด สปีดครับ เบาะหนัง